TikTok 101 ตอนที่ 13 สอนการใช้เมนูบันทึกวิดีโอเบื้องต้นบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนเฉพาะเครื่องมือเท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานถ่ายวิดีโอนะครับในโปรแกรม TikTok นะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ สอนวิดีโอมากมายเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็เปิดโปรแกรม TikTok ได้เลยนะครับ ซึ่งในโหมดหน้าโปรไฟล์นะครับ ให้เรากดขวามือด้านล่างสุดนะครับ จะมีรูปไอคอนรูปฉันนะครับ เป็นรูปคนนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเอง วิธีการสร้างวิดีโอนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางนะครับ ด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปตัวบวกนั่นเองกดเข้าไปนะครับ ก็จะมี pop-up แบบนี้นะครับ ให้เราอนุญาตนะครับในการเข้าถึงนะครับ ข้อมูลภายในนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ อนุญาตไปจนครบนะครับ 3 อันนะฮะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกล้องหลังนะครับ บอกแล้วว่าตอนนี้แนะนำเฉพาะเครื่องมือเท่านั้นนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ที่อยู่ตรง นะครับ มานะครับ ขวามือบนสุดก็มีพลิกนะครับ ก็คือสลับหน้าจอนั่นเองนะครับ ขวามือขวาสุดนะครับ ก็มีความเร็วนะครับ กดเข้าไปสามารถนะครับ ปรับความเร็วได้นะครับเนี่ยปรับความเร็วได้นะครับ ด้านล่างของจอนะครับ ตามนี้เลยนะ ส่วนฟิลเตอร์นะครับ ขวาสุดนะครับ ก็สามารถปรับฟิลเตอร์ได้นะครับ ตามนี้นั่นเองนะฮะ ไม่ยากครับ ต่อมานะครับ แต่งสวยนะครับ ก็สามารถแต่งรูปหน้าได้ในโปรแกรมนี้เลยนะครับ ไม่ยากเช่นกันนะฮะ ส่วนตัวจับเวลานะครับ ก็คือการปรับจับเวลานั่นเองนะครับ แค่นี้นะฮะ แฟลชนะครับ สามารถปิดได้เปิดได้นะครับเนี่ยเปิดนะครับ ปิดนะจ๊ะ ซ้ายมือด้านล่างสุดนะครับ คือเอฟเฟกต์นะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถ ปรับเอฟเฟกต์ได้นะครับ ว่าเราอยากได้รูปแบบไหนนั่นเอง เวลากดใช้งานนะครับ มันก็จะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับ ตามนี้เลยนะ เยอะมากเลยนะ เห็นปะโอ้โห สุดยอดนะครับ ส่วนด้านล่างขวานะครับ ตรงนี้นะครับจะมีคำว่าอัปโหลดนั่นเอง เราก็สามารถกดเลือกรูปได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วน MV นะครับ เห็นไหมครับ MV นะครับ ด้านล่างจอสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้ามา ก็จะมีรูปแบบนะครับ ให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ผมปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่าป้องกันการโดนลิขสิทธิ์นะฮะ นะจ๊ะ YouTube จับลิขสิทธิ์แน่นอนครับ เพลงนะครับ เต็มๆนะฮะ เราสามารถเลือกรูปแบบได้นะครับ และด้านบนก็จะบอกนะครับว่าจะเอาแบบไหนนั่นเองนะครับ โอเค หลักๆก็จะมีเครื่องมือแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเราทำการบันทึกแล้วนะครับ มันก็จะไปอยู่แถบนี้ครับ ซ้ายมือด้านล่างนะครับ พวกจุดตรงนี้ ครับ ถ้าเราเซฟเป็นแบบ ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ เนี่ยซ้ายมือด้านล่างสุดโมโจนะกดเข้ามานะครับ ก็จะมีแบบนี้นั่นเอง ด้านล่างสุดนะครับ จะมีจุด 3 จุดนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีเมนูสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับ สามารถ dual ได้ด้วยนะครับ เอามาใช้กับในการถ่ายนะครับ อีกจอหนึ่งได้นะจ๊ะ สำหรับในการ เอาไปใช้งานนะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็อัดได้ซ้ำอีกทีเลยนะครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ นะครับ ต่อมานะครับ Reaction นะครับ ก็สามารถ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามาถ่ายวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะครับ ตามนี้เลย ต่อมานะครับ เราสามารถบันทึกรายการโปรดก็ได้นะครับ หรือตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนั่นเองนะครับ ตามนี้เลย เวลาเราอัพวิดีโอแล้ว เราก็สามารถ มาปรับเป็นส่วนตัวก่อนนะครับ เพื่อทำการแก้ไขนะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับ Live Photo นะครับ ตรงนี้สอนไปแล้วนะครับ ในคลิป ตอนที่ 8 นะครับ TikTok Wall Picture นะครับ เราสามารถไปดาวน์โหลดใช้งานได้นะครับ ตามนี้เลย ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สามารถลบได้ครับ ตามนี้นะ ง่ายๆ สบายๆครับ เครื่องมือในการ ถ่ายวิดีโอใน โปรแกรม TikTok นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ คงไม่ยากนะ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ง่ายๆ สบายๆนะครับ แต่ออปชันเยอะมากนะครับ ก็นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ